สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง พื้นที่ตำบลบางโปร่งครั้งที่ 1/2568 ที่วัดบางโปร่งตำบลบางโปร่งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางพื้นที่ตำบลบางโปร่งครั้งที่ 1/2568 ด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมหาเถรสมาคมได้ขับเคลื่อนโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้วัดมีการดำเนินงานด้านสาธารณสงเคราะห์ในการช่วยเหลือฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางโดยได้ดำเนินการนำร่องที่วัดบางโปร่งเป็นที่แรกเพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางภายใต้การบูรณาการความร่วมมือและสนับสนุนของภาคีเครือข่ายและภาคส่วนต่างๆทางสังคมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอาศัยอำนาจตามมาตรา 57 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมจึงแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางโดยมีพระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าวาดวัดบางโปร่งเป็นประธานคณะทำงานนายอัครวัฒน์อัศวเหมรองนายกอบจ.สมุทรปราการผู้แทนนายกอบจ.สมุทรปราการเป็นรองประธานคณะทำงานนายชาวสมใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปร่ง นายชำนาญชาญชัย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ นายสมพงษ์ศรีหงส์ หัวหน้ากลุ่มนโยบายและวิชาการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นคณะทำงานและเลขานุการ นายชเนศ แห้วเพชร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปร่ง ตลอดจนผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรปราการ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางโปร่ง ผู้แทนผู้อำนวยการรพสตบางโปร่ง ผู้แทนสถานศึกษา อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม พระสาโรจน์ธีรพัฒโถ ผู้ประสานงานวัดบางโปร่ง นายเสน่ห์กรุดผู้ ผู้แทนภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ เป็นคณะทำงาน เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง หลังจากนั้นทางคณะได้ลงพื้นที่ดำเนินการด้านสาธารณสงเคราะห์ในการช่วยเหลือฟื้นฟู พัฒนา ฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลบางโปร่ง
นะครับแล้วก็หารือในระเบียบที่มันไม่ขัดระเบียบ
เนี่ยเขามากันเองเลยอะ แต่ก็มา อีกน้อย
เราเขตพื้นที่จังหวัดที่ทำงานเหมือนกับพมทำเขต
มานี่มาเต็มบ้านเลยบ้านสังคมอยู่บางประกอบ3ฝั่งบางประกอบ บางประกอบ
เรื่อง หรือส่งผ่านไลน์เราอีกที
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ก็เซ็น
เติมเต็มเขาได้ มาปรับบ้านหรือเขาจะทำอาชีพอะไร
วันนี้ก็ได้มา ร่วมประชุมในโครงการเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิต ในกลุ่มเปราะบาง ของตำบลบางโปงนะทั้ง4หมู่ นะก็วันนี้เราก็ได้ข้อมูลต่างๆนะจากพี่น้องนะชาวตำบลบางโปงนะเพื่อที่จะเสริมและพัฒนาศักยภาพในพลังกลุ่มเปราะบางนะการรวมกลุ่มรวมพลังกันก็จะนำมาถึงความสุขก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ด้วย
นะด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนครับเพื่อที่จะทำให้พี่น้อง มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการ จัดทำแผนขับเคลื่อนกันแล้วก็จะมีอีกระยะหนึ่งในการลงปฏิบัติการและช่วยเหลือแล้วพร้อมมีการติดตามอยู่ตลอดเวลาครับ
เรามาหาข้อมูลนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางและขาดโอกาสแล้วก็เป็นโชคดีอย่างยิ่งนะครับว่าวัดบางโปงเป็นวัดแรกของจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่พมจ.จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเสนอไปที่กระทรวงและกระทรวงเห็นชอบให้เป็นวัดบางโปงนะครับเพราะฉะนั้นการนำร่องครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อหาข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลมาสังเคราะห์แล้วก็จะลงพื้นที่เพื่อแก้ปัญหากลุ่มเปราะบางจริงๆนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าประชาชนที่อยู่ในเขตตำบลบางโปงนะครับก็คงจะรับการดูแลอย่างดีนะครับจากท่านเจ้าอาวาสจากพมจ.จากองค์การบริหารจังหวัดจากอบต.รวมถึงหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเพื่อดูแลคนที่ขาดโอกาสและกลุ่มเปราะบางจริง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน